โอ้ยสองคน
เบา เบา อ่า
ต้องถือไมค์ใช่ไหมคะ
คือไม่
อ่ะมา ทวนเพลงกันหนูก่อน อันแรกจะเป็น feel ร้องก่อนใช่ไหมคะ one two three four five six seven
รักรักรัก
อ่ะ
รักเต็มใบ
three five six seven แล้วไปข้างล่าง
สอง
โอเค อันนี้ใครร้องคะพี่แดน
ได้ได้
อ่ะถูกต้อง
เธอไปไหนไปด้วย
อันนี้ฟรีใช่
ตามไป take care ทุกที่
อืม
ได้สิ่งของหรือว่า money
อืม yes
พี่ยอมจ่าย
yes
Rare item
เติมข้างๆมือ
System
อืม โอเค
No problem
yes แล้วก็
รักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักรักพ่อต้องเรียกพี่
พี่ ถูกแล้วก็
น้องเต็มพื้นที่มารักพี่พี่ก็ไหม
อื ม
พี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้อง
อืม อืมอืมถูก
น้อง
ก่อนนะ
พี่ต้องเรียกพี่ว่า
นี่แหละแถวแถบ
รู้กัน
ค่ะ
Let's go and
อันนี้ โอเค ใช่ใช่ได้ไหมคะ อันนี้ได้ ใช่ไหม
Swag swag
<laughs> เอาเหรอเขาเขาให้เป็นขวาซ้ายหรือเนาะมีเหวี่ยงให้หนูไหม
กว่า
มีเนาะโอเค five six seven eight call me daddy จะจะจะโอเคอุ๊ยพี่แดนมีเก่งนะพี่แดน
ไปก็ Daddy Daddy
โอเค yes six seven eight
Daddy Daddy
อืม
เดิน
อืมอืม
นะอีกที
ข้างเดียวกันใช่ไหมพี่
สองที
อ๋อมีจ้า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 
ฟ้า สองทีไงแล้วก็ อ่ะ
นี่อันนี้นะคะหรือว่าแค่นี้
เขาบอกว่าทำได้ก็ทำ
ทำได้ก็
ทำได้
ทำไม่ได้ก็
เอามันแค่มันแค่เอาปกติเอ่อที่ที่ทำได้ก็ทำเพราะว่าถ้าถ้ามันมีเข่าอะค่ะพี่พี่จะสามารถกระโดดขึ้นหน้าได้ ถ้าสมมติว่าไม่มีอะใช่มันจะแบบอย่างนี้แล้วมันจะยังไงมันก็ต้องงัดอย่างนี้
โอเค
ถูกแต่ถ้า
ดีเลย โอเค
อ๋อลงผิดเอาเพราะถ้ามีเข่าอะค่ะมันเป็น feel เหมือนขึ้นต้น ได้แล้วมันจะทุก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 ใช่
อ่ะ
yes yes อ่ะ
แล้วก็ Daddy Daddy
อือหืออือหืออ่ะมา hook กับหนูใหม่ไหม มาขอไทย hook เลยค่ะ เออ pre-hook five six seven eight
พี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ น้องเต็มพื้นที่มารักพี่พี่ก็ไหม
ไป
พี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่
ดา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 
ให้น้องมาอย่างนี้ต้องเรียกพี่
อ่ะ เดี๋ยว อันนี้มีขาไหมคะ
ไม่มี
พี่บีม
ไอ
จะมาจะมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
เพลงอะไรเพลงอะไร
ใช่ใช่
ลง and a up and a ลงก็คือไม่มีไม่ต้องเปิดใช่ถูกถูกค่ะไปดาดาดา
อ๋อหมายถึงว่าลงขาอยู่ตลอด
up and a ทะสี่รอบ
ใช่
ได้ค่ะแล้วก็ต่อ
ตึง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 แล้วถอยหลัง
อืมอืมอืมและ และลองเนาะ
Call me daddy
โอเค ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวนหนึ่งสองสามลงควิกฉะฉะชะฉะกี่ทีคะสี่นะ
สองทีปะ
อ๋อสองทีเหรอ
อันนี้สองหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า slow สองและ
สองช้าแล้วก็เร็วขึ้นสอง
หนึ่งสองสามสี่
สี่เหรอ
สี่อ่ะงั้นก็เป็นอย่างนี้ต่อ
สี่
ถูกไหมสี่ไหม
เดี๋ยวเปิดเพลงดูก็รู้เพราะว่ามันลงท่อนส่วนใหญ่ผมจำเป็นแบบ
ได้ ได้
เดี๋ยวเปิดเพลงดูก็รู้
เพราะหนึ่งก็เป็นตึงตึง
เออ
ใช่ใช่ถ้าถ้าเป็นเร็วจะเป็นสี่ใช่ค่ะถ้าถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลง
โอเค
ได้แล้วก็ไปต่อปึ้งไหนทวนท่าก่อนพี่ภูเออจะ
จริงครับ
ช้าแล้วก็ ฟ้าสี่ทีแล้วก็ one two three four
สลับได้
จะหลับด้านโอเคงั้นเอาตั้งแต่เฮ้ยจำได้เวอร์เพลงนี้งั้นหนูขอเพลง
สองที
ทุกเพลงก็จำได้เหมือนพี่
เออ
แต่อยู่เยอะ
อยู่เยอะโอเคโอเคเอาดูกันโอเค
แต่เมื่อกี้เดินจับเอวอย่างนี้นะเมื่อกี้เดินจับเอว
เอาอ่ะงั้นหนูขอตั้งแต่แรกอ่ะจนถึงจบแล้วกันค่ะมาพอมีแดนดิ
อ่าวันนี้ครับ
From top
อ่าวะ
จะไม่ดีเชียวล่ะมา
Go
ดังนิดนึง Yeah.
ก็แบบว่ารักเต็มเป่า แบบเมาหมดทั้งหัวใจรักเต็มใบอกซ้ายยังคงไม่พอ รักตั้งแต่ก็ยังไม่เห็นจ้องตาแล้วมันยิ่งบอกอยาก ร้องทั้งใจทั้งหัวใจต้องการแค่ไหนแค่บอกเธอไม่จำเป็นพูดนะฮันนี่อาไม่ take care เธอทุกที่อยากได้สิ่งของรู้ฮันนี่ไปวันนี้พี่ยอมจ่าย รองเท้ากระเป๋าแรงแจไอโฟนไอแพดทุกซิสเต็มโอนไวจ่ายไว no problem กับช่วยเลยขอบอก
Yeah. เราติดตกหน้าแอน ตัว
Just call me daddy
สาม
Daddy daddy Just call me daddy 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 Just call me daddy ต้องผูกผูกมัดใจที่
ได้ไหมคะงงไหมคะเมื่อกี้โอเคนะ
ต้องตี
เนี่ยพอมีเข่าแล้วแล้วดูดูโดดได้ดูโดดได้อันนี้จะถือไม้ ยนี่ใช่ไหมคะถือไปซ้ายงั้นแปลว่าข้างนี้ก็ต้องทำไปฝั่งเดียวกันเลย
ไปซ้าย
คือชะใช่ไหม หรือไม่มีมือมีมือข้างเดียวไหมคะ รอบเดียวไหม
มือข้างเดียว
ถึกชะถูกแล้วอ่าถูกแล้วถูกแล้วโอเคโอเคอ่าโอเค แล้วพอแล้วถ้าร้องคู่ใช่ไหมคะ
Just call me daddy อ่ะไอ้ท่อนนี้เป็นเหมือน
ไม่ไม่
Just call me daddy
ร้องด้วยกัน
อ๋อร้องด้วยกันเลยโอเค เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแบบเอ๊ะหรือจะทำสองข้างหนูก็เลยแบบอ่ะเอาเอาเอาพี่พี่ว่าเอาพี่แดนพี่พิมว่าอ่ะไหนขอฮุกกับหนูอีกรอบหนึ่ง five six seven แต่ท่านี้โอเค five six seven
พี่ต้องเรียกพ่อ
three
มารักพี่ดีกว่าไหม
อ่าโอเค อันนี้ได้แล้วนี่ ล่างอ่า
เรียกพี่ว่าอย่างแน่
โอเค call me ฮึบขวาซ้ายเอางั้นอันนี้ก็คือแปลว่าไม่
เดี๋ยวมันจะมีร้องไงพี่
อ่างั้นถือถือยาว โอเค Let's call me that my one two three four five six seven and slow วงกลม
มีแดดดี้
นึกถึงวงกลม และ two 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 และเนาะยืดอีกใช่ไหมคะอ่าโอเค ยืดปะปะและปะโอเค แล้วก็โดดเลยปะ six seven eight โอเค งั้นหนู keep มือเลยไหมล่ะ แบบพี่แดนก็โอ keep มือไปเลยเพราะอันนี้ไม่มี
แต่ยังไม่มี
มันมี
ล็อก
มีร้องด้วยเหรอ
เราด้วย
จดไปร้องไป
งั้นถือไว้ให้หนูหน่อยมา five six just call me ฮึบไป one two three four five six seven slow one two three seven fast fast six ทีไป left and up right and up เนาะชะชะชะโอเค งั้นหนูว่าถืออย่างเงี้ยสักหนึ่งที หมายถึงว่าเอามือเก็บไว้เลย ใช่ค่ะทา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 โอเค แล้วก็จบ อืมอีกหนึ่งรอบโอเค แล้วก็ switch โอเคได้เพลงนี้โอ หนูขออีกสักหนึ่ง มา เก็บลายนิดหน่อย ขอเพลงค่ะพี่บูแต่แรกเลย
ก็บอกว่ารักเต็มปากแต่มาว่าทั้งหัวใจรักเต็มใบ อกซ้ายยังคงไม่พอ รักแต่ก็ยังไม่เห็นนะจ้องตาแล้วมันยิ่งไปใหญ่ต้องรอจะไปถึงหัวใจต้องการแค่ไหนแค่บอกเธอไปไหนไปทั่วนะฮันนี่อะไร take care เธอทุกที่อยากได้สิ่งของหรือว่า money รักคนนี้พี่ยอมจ่าย รองเท้ากระเป๋าแรงไอเทม ไอโฟนไอแพดทุก system โอนไวจ่ายไว no problem ก็คือรักฉันจะขอบอก Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy. รักต้องผูกปัจจัยที่รักต้อง
ต่อไปเลยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ มาอ่ะต่อเลยไหนทวนต่อให้หนูก่อน อะไรต่อ
รักต้องดู
ใจพี่
นั่นเองรักต้องที
อันนี้เป็นฟรีป่ะ
เกิดที่ไหน
ใช่ใช่
รักตั้งแต่มองยังไม่ได้จ้องตาแล้วมันยิ่งไกล
อืมเอาพี่พิมพ์ร้องยาว
เดี๋ยวเธอหัวใจตั้งแต่แรก
รักพี่
อ่าท่านี้เลย
ตอนนี้ทำอะไรวะ
ใช่ไหม อ่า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 เดินสวนกันปั๊บปั๊บเดินยาวปั๊บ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  อืม
ทำอะไรรอเต้น
ใช่เราเต้นอย่างเดียวค่ะท่านี้เลยอ่ะ ไม่มีอันนี้แล้ว
รอเต้นลง
ใช่ค่ะ
ที่น้องไม่
ถูก
น้องไม่ดีแล้วมาเต้นท่อนฮุก
แต่ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะ พี่พี่ต้องออกแล้ว พี่พี่เข้า
Just call me daddy
ถูกถูกตื้อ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 และ
daddy daddy
อ่ะ daddy daddy จำได้ไหมคะท่อนนี้ Six just call me daddy ตื้อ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  daddy daddy ตื้อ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 โอเคและตื้อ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 
Daddy
star and a four
Daddy
อ่ะ then daddy นะพี่แดนใช่ไหมโอเคดาดาดา daddy daddy แล้วก็ไป one two one two three four five six just call me
Daddy Daddy
เก็บ daddy ใช่ไหมคะ โอเค แล้วอะไรต่อ จะจบแล้ว
แล้วก็เข้าเข้าแรม ใช่ป่ะ
yes
น่ารักมันมีที่น่าเต้น
อ่า มีอันนี้ด้วย
มีข้ามไปก่อนเลย
เอาข้ามก่อนเลย
เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้นี่
เอายังไม่ได้มาร์คใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ ข้ามไปก่อนเป็น
เมื่อวันก่อนเป็นแดนเซอร์
ถูกถูกมีแดนเซอร์
สอนแล้วแหละแต่เราเรายังไม่ได้
เรายังไม่ต่อจริงๆเพลงนี้ยังไม่ต่อ
แล้วก็ฟรี ถูกถูกฟรียาวฟรียาว ใช่ค่ะ ฟรียาวแล้วมาท่านี้อีกรอบหนึ่ง กับเพลงไหมคะ ลอง mark mark ไหม
ได้
ได้
เขาตอบแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ทำให้มันชัวร์
ใช่เขาทำอย่างนี้
อ่า โอเค แล้ว
อันนี้
นี่
ใช่
เดี๋ยวไม่ทำ
อุ้ยแต่ว่าในคลิปทำได้นะพี่แดนพี่มิม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่ะได้ <laughs> มาขอตั้งแต่แรกค่ะ มาจะได้รันยาว ชอบ ค่ะ ลองจุดจบเลย
ดีไม่รู้
ท่าเดิม Five six seven
ก็แบบว่ารักเต็มเป่า แต่เมาไม่ถึงหัวใจรักเต็มใบอกซ้ายที่คงไม่พอรักเรายังไม่เห็นจ้องตาแล้วมันยิ่งตาใหญ่
เย
ร้องเต็มหัว้ใจ การแค่ไหนแค่บอกเธอไม่ยิ้มไม่พูดนะ honey ตามไป take care เธอทุกที่อยากได้สิ่งของรู้ honey มากกว่านี้พี่ยอมจ่ายรองเท้ากระเป๋า rare item ไอโฟนไอแพดทุก system โอนไวจ่ายไว no problem แบบ
เก่งมาก
Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy.
โอเคยอดนะ
ต้องคูผู้มาใจที่รักต้องตีตีสีกันหน่อยได้ไหม ยังไม่เห็นหน้าจ้องตาแล้วมันยิ่งบ้าใหญ่ก็เพราะมันไปทั้งหัวใจต้องการแค่ไหนแค่บอกรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่รักน้องเต็มพื้นที่มารักพี่ดีกว่าไหมรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ให้น้องมาอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy. Daddy, daddy. Just call me daddy.
อืมอ่ะต่อยาวเลย
น่ารักแบบนี้ฉันไม่ชอบใจแน่ขี้อ้อนแบบนี้ฉันว่ามันมากไปกับเธอต้องรู้ไม่ใช่แค่การใหญ่แต่ว่าคนยังสูงเลยที่เธอต้องมีฉันเธอทำให้ฉันขึ้นสวรรค์เรื่องแบบนี้ต้องเธอเท่านั้นเกิดมาเพื่อให้ฉันบอกรักรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่รักน้องเต็มพื้นที่มารักพี่ดีกว่าไหมรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ให้น้องมาอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Just call me daddy. Daddy, daddy. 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 Just call me daddy.
พี่บีมจบนี้ใช่ อันนี้ fix ไหมคะ fix อย่าง
ก็แค่เมื่อกี้
รู้รู้ <laughs> โอเค ก็คือเป็น feel หันหลังแค่เพลงนี้ ใช่
อ่ะประมาณนี้รอบหนึ่ง
ประมาณนี้ตั้งแต่แรกนะคะ มาจบเพลง
ท่าเนี้ยค่ะ
ไหนคะ เออได้ใช่หนูขอกดเก็บท่านี้ให้พี่ก่อน
มีมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แค่นี้ ใช่ใช่ไม่มี เออหนูขอเก็บท่านี้
แล้วข้างหน้า
ที่หน้าไหล่
ข้างหลังเหรอ
ข้างหน้าข้างหลังเลยอ่ะ
ปึ้งปึ้งป้าป้า
โอเค
ได้โอเค ว่าไงเอาจริงเหรอ เก็บลายทันไหม ไม่เก็บเหรอ
ไม่เป็นไรรอด
ไม่เป็นไรหรอคะ โอเคได้เลยฟอร์มซ้อม
ได้
ได้
ยาวเลยนะคะ
ได้เวอร์
นี่ค่ะ
ก็แบบว่ารักเต็มเป่าแต่เมามาถึงหัวใจรักเต็มใบอกซ้ายยังคงไม่พอ รักตั้งแต่เมื่อยังไม่เห็นหน้าจ้องตาแล้วมันยิ่งบ้าใหญ่ก็เพราะเธอไปทั้งหัวใจต้องการแค่ไหนแค่บอกเธอไปไหนไปทั่วนะฮันนี่ตามไป take care เธอทุกที่อยากได้สิ่งของรู้มานี่มาวันนี้พี่ยอมจ่าย รองเท้ากระเป๋า Rare item ไอโฟน iPad ทุก system โอนไวจ่ายไว no problem จะห่วงฉันเลยขอบอก Just call me daddy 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 Just call me daddy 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 Just call me daddy รักต้องผูกผูกมัดใจคิดรักต้องตีตีสีกันหน่อยดีไหม แต่ว่ายังไม่เห็นหน้าจ้องตาแล้วมันยิ่งบ้าใหญ่ก็เพราะเธอไปทั้งหัวใจต้องการแค่ไหนแค่บอก รักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่รักน้องเต็มพื้นที่มารักพี่ดีกว่าไหมรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ให้น้องมาอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Just call me daddy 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 Just call me daddy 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 Just call me daddy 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 Just call น่ารักแบบนี้จะไม่ไหวได้แน่ขี้อ้อนแบบนี้ฉันว่ามันมากไปกับเธอรู้ไม่ใช่คิดการใหญ่แต่ความหวังยังสูงเลยเพียงเธอต้องมีฉันเธอทำให้ฉันเป็นสวรรค์เรื่องแบบนี้ต้องเธอเท่านั้นเกิดมาเพื่อให้ฉันบอกรักรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่รักน้องเต็มพื้นที่มารักพี่ดีกว่าไหมรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ให้น้องมาอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Just call me daddy. Daddy, daddy. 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 Just call me daddy.
โอเคไหมคะ ได้เนาะโอเค